แม่นิดหน่อยจ้ะอ๋อนิดหน่อยนิดหน่อย
เอ้ยไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อุ้ยแม่เลี่ยมมีเห็ดด้วย
ว่านายผู้หญิง อย่าไปถูกมันนะจ๊ะมันมีพิษกินไม่ได้เดี๋ยวตาย
อ๋อเหรอ แต่ว่า รู้ได้ยังไงอะจ๊ะมันสีสวยออกนะ
นี่ เห็ดกินได้สีมันจะไม่จัดอย่างนี้หรอกนะนายผู้หญิง นะถ้าเห็ดที่สีจัดอย่างนี้ส่วนใหญ่มันจะมีพิษเมา คนที่อยู่ป่าเนี่ยจะรู้ว่าอะไรกินได้ไม่ได้อย่างเถาไม้นี่เหมือนกันบางอย่างก็จิ้มน้ำพริกกินได้นะนายนี่บางอย่างนะก็เอาไปเป็นยาสมุนไพรรักษาโรคได้บางอย่างอย่างก็เป็นพิษ
แล้วนี่อะไรอะจ๊ะแม่เลี่ยม
ไหน
โอ๊ยโอ๊ย
ฮะว้ายนายผู้หญิงถูกงูกัดว้าย
โอ๊ย
ไอ้ทัวนายกอนายผู้หญิงถูกงูกัดว้าย
โอ๊ย
ทำไมพันไว้ก่อน
มันจะมีพิษหรือเปล่า
เดี๋ยวละเอียดไป
เอาอีกไหมฮะนะ
พอแล้ว <laughs> งูต้นไม้นะครับนาย ไม่มีพิษหรอก นี่มันคงตกใจที่นายไปถูกตัวมันนะ งูเนี่ยนะมันก็มีสัญชาตญาณเหมือนคนเราเหมือนกันนะ ถ้ามันไม่รู้สึกว่าเราไปทำร้ายมันมันก็ไม่เป็นฝ่ายทำร้ายเราก่อนครับ
ในก่อนแน่ใจนะว่ามันไม่มีพิษอ่ะ
ไม่มีพิษหรอกจ้ะ ถ้าเป็นงูที่มีพิษป่านเนี้ย
ป่านนี้ก็ถึงมือนายผู้ชายไปแล้วล่ะครับ
หมายความว่าไงอะถึงมือนายของนายถั่ว
ก็ในป่าเนี้ยมีนายคนเดียวที่รู้จักงูพิษทุกชนิดนะครับนายผู้หญิง แค่ดูรอยกัดเนี่ยนะก็รู้แล้วว่าเป็นงูพิษชนิดไหน แต่ก่อนเนี้ยนายแกเรียนอะไรนะมหาวิทยาลัยเนี่ยฮะเกี่ยวกับป่าอะไรเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
นายของนายก่อเนี่ยนะเคยเรียนมหาวิทยาลัยกับเขาด้วยเหรอ
ไปเดินเซ่อซ่าที่ไหนเข้าล่ะ งูถึงได้กัดให้
ไม่เล่นจะไปทำอะไรก็ไปเถอะนะ ไม่ต้องมาอยู่รับผิดชอบในความเซ่อซ่าของฉันหรอก
ถามทำไมถึงไม่ตอบ
ไม่ตอบหรอกค่ะ ขี้เกียจทะเลาะกับคนป่า คนไม่มีเหตุผล ไม่มีความสงสาร ไม่มีความเห็นใจ ไม่รู้ว่าจะทะเลาะด้วยทำไม
นี่คงจะเดินหน่วยนาฏเป็นนางงามนะสิ งูมันถึงได้หมั่นไส้ฉกเขาให้ มานี่จะดูแผลให้
ไม่ต้องหรอก เอาไว้ฉันโดนงูพิษกัด คุณค่อยใช้ความรู้ที่คุณเรียนมาครึ่งครึ่งกลางๆมารักษาฉันก็แล้วกัน
สวัสดีครับนาย
ฉันจะไปงานเลี้ยงผู้ใหญ่ที่ในเมือง แกเตรียมรถให้ฉันด้วยนะ
ได้ครับนาย
คุณลุงครับ คุณลุงจะไปงานเลี้ยงคนเดียว หรือว่าให้ผมจัดตุ๊กตาหน้ารถไว้ด้วยล่ะครับ อย่างคุณลุงไปงานเลี้ยงเนี่ย จะต้องมีเลขาไว้คอยรับคำสั่งใกล้ชิด ในฐานะในเมืองผู้ยิ่งใหญ่
แกรู้ใจฉันอย่างเงี้ย ระวังหน่อยนะ ยายหนูกลับมาฉันไม่อยากให้เรื่องนี้ล่วงรู้ไปถึงหูยายหนู
เมื่อน้องหนูกลับมาเนี่ย ผมรับรองครับว่า ในเมืองนี้เนี่ย จะไม่มีใครอยู่เป็นโจทย์ ได้กล่าวหาคุณลุงได้เลยครับ
เปิดหน่อยได้ไหม
นี่ครับบิลค่าอะไรเมื่อวานนี้ ผมลืมให้คุณนะครับ
เดี๋ยวฉันทำเบิกให้เลยแล้วกันนะ
ครับ
นี่ เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยนายเหมืองจะไปงานเลี้ยงที่จังหวัดนะ คุณต้องไปด้วย ในฐานะเลขา
งานเลี้ยงเหรอ งั้นก็ต้องกลับดึกอะสิคะ
<laughs> ก็ไม่แน่นะ อาจจะสว่างเลย <laughs>
ฉันไม่ไปไม่ได้เหรอคะ ฉันไม่ค่อยมีเสื้อผ้า
โอ้โห คนสวยๆอย่างคุณเนี่ยนะ ไม่ใส่อะไรเลยจะสวยกว่ามั้ง <laughs> แต่ถึงยังไงก็ต้องไป เพราะถ้าเป็นคำสั่งของนายเหมืองแล้วก็ แล้วถ้าคุณขัดคำสั่งเนี่ยนะ ระวังจะปวดใจนะ
ก็ได้ค่ะ ฉันจะไป
ก็เท่านั้นแหละ <laughs> ไป
ไปก่อนนะตะโก
แม่เลี่ยม ทำอะไรอยู่อะจ๊ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
เออ <laughs> ไม่ต้องหรอกจ้ะเดี๋ยวจะเหมือนเรื่องล้างถ้วยล้างชามอีก
ฉันคงเป็นคนที่ร้ายกาจมากใช่ไหมแม่เลี่ยม
เออ
ใครกันนะ ทำให้ฉันกลายเป็นผู้หญิงที่บ้าบออย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่นายของแม่เลี่ยมอะ เอาแล้วนี่นายของแม่เลี่ยมเขาหายไปไหนแล้วจ๊ะ ปิดประตูเงียบมีเห็นออกมาส่งเสียงขู่เข็นบังคับใครเลย
อ๋อ นายออกไปไล่แล้วล่ะจ้ะ ใบหม่อนกำลังงามนายเลยต้องออกไปคุมคนงานเก็บใบหม่อนนะจ๊ะ <laughs> เออ นายผู้หญิงเคยเห็นหนอนไหมไหม เคยเห็นไหมจ๊ะ
การเลี้ยงหนอนไหมเนี่ยนะครับต้องดูแลกันยิ่งกว่าเด็กอ่อนนี่ครับนายผู้หญิง ต้องไม่มีโรคต้องมีอาหารแล้วก็ต้องมีอากาศที่เหมาะสมครับ และนี่ครับ ใบหม่อนที่เลี้ยงไหมเนี่ยนะครับจะต้องเป็นใบหม่อนที่มีคุณภาพครับหนอนไหมเนี่ยถึงจะให้ไหมที่สมบูรณ์นะครับเพราะอย่างนี้เราถึงต้องมาเลี้ยงหม่อนเพื่อจะมารองรับหนอนไหมพวกนี้ครับ
และข้อสำคัญนะครับนายผู้หญิงครับนี่ครับเวลามันยักแย่ยักยันนะครับเอาใยไหมออกมาพันรอบตัวมันเนี่ยครับโอ้โหมีวิตามินสูงมากภายหลังแล้วก็เอามากินได้อีกด้วยครับ
หนอนพวกนี้เหรอมากินได้
ครับนาย เอามาโรยเกลือนะครับแล้วก็คั่วไฟนะครับลูกเด็กเล็กแดงแถวนี้นะกินกันแบบอร่อยอร่อยไม่รู้จบ
ไหลต่อประโยชน์ไหลต่อ
ใช่
มันก็เป็นชีวิตแบบง่ายๆดีเนาะ
คนอยู่ป่านะครับนายผู้หญิง ทำอะไร แบบว่ายากเย็นมากก็ไม่ดีนะครับต้องทำตัวสมถะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายากไร้มากก็ธรรมชาติจะชดเชยให้ เพราะในป่าเนี่ยมีอาหาร มีต้นน้ำ แล้วก็มีอากาศบริสุทธิ์ครับ
ธรรมชาตินะครับนายผู้หญิง สร้างสรรค์ให้คนป่าอย่างพวกเราเนี่ยนะครับอยู่กันอย่างสมดุล นายผู้ชายเคยบอกผมอย่างนี้ครับ
อ๋อสบายมากเลยครับ อ๋อ อะ ที่ดีนี่อะไรดี
ได้ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายก
อ้าว
รู้จักกับเลขาคนใหม่มาก่อน
อ๋อยินดี
หนูเอื้อมเดือนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต่อไปติดต่อทางหนูเอื้อมเดือนได้เลย
อ๋อยินดีด้วยครับ
ค่ะ มีอะไรแนะนำก็ช่วยบอกนะคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงถ้าอยู่กับ ท่านพ่อเลี้ยงแล้วก็สบายมาก
<laughs> เป็นไงตอนนี้
อ่า
เหมือง
ก็พอไปได้ครับพอหมุนออกไปค้าขายต่างประเทศได้บ้างนะกิจการบ้านเราก็อย่างนั้นนะ
พอได้ แล้วเป็นไงพลอยเจอเม็ดใหญ่ๆมั้งไหม
พลอย โอ้โอกาสมันไม่ค่อยจะมีแล้วครับ
ไม่รู้มันไปไหนหมดแล้วมัน
ครับ อาจจะหายไปอยู่ในพม่า
ดูยิบแล้ว
<laughs> และของพี่เป็นไงบ้างกิจการ
ก็ว่าจะลองเปิดตัวใหม่ดูตอนนี้เขาว่ามีสายแร่ทองแดงอยู่นะ
อ๋อ
น่าลอง
อืม
ทีนี้ ราคา
ครับ
โทษค่ะ
จะ
นั่นในเหมืองอิทธิพลใช่ไหม
ดูแล้วมาปรับปรุงได้
ผมว่าตลาดเปิดไว้เยอะทีเดียวนะ
มันกว้างแต่ว่าไอ้เรื่องโรงงาน
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้กอง ไม่ทราบว่ามางานไหนกันเหรอคะ
อ๋อครับ นี่คุณคงจะมางานเลี้ยงกันในเหมืองอิทธิพลนะครับ
ใช่ค่ะ
งานนี้ผู้ใหญ่เขาจัดขึ้นเพื่อเลี้ยงขอบคุณบุคคลที่ช่วยเหลือการกุศลมาตลอด ก็เลยมีแต่คนดังๆทั้งนั้นเลย
อืม
รวมทั้งในเหมืองคุณด้วย
อ๋อ ดิฉันก็มาในฐานะของเลขาในเมืองนะคะ
ครับ พองานจะเลิกคงจะดึกนะครับถ้าเสร็จงานแล้วคุณจะกลับพร้อมในเหมืองหรือว่า
ดิฉัน เออ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าวไฟเป็นอะไรอ่ะไฟไปดูสิทำไมถึงดับ
เฮ้ยต่อ
ไปเร็ว
ไปดูเพื่อนไป
ต้องตกใจครับ
ไปไป
ดับทำไมไป
ค่อยครับค่อยๆออกไปอยู่ในความสงบนะครับ ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับไปอยู่เลยครับ เชิญรู้ครับอยู่ในความสงบนะครับ ไปดูสวิตช์ไฟไปเลยครับอยู่ในความสงบนะครับ ทางนี้ครับอยู่ในความสงบนะครับไฟดับธรรมดาครับไฟดับธรรมดานะครับ
สวยไหมครับนายผู้หญิง
สวยจังในทัวร์ ไปได้มาจากไหนจ๊ะเนี่ย
อุ้ยผมไปเก็บมาจากเนินเขานู่นนะครับโอ้เห็นว่านายผู้หญิงอะชอบดอกไม้
ขอบใจในถั่วมากนะจ๊ะ
ครับ
มาส่งมาให้ฉัน
ผมให้หมดทั้งตะกร้าเลยครับ รับดีๆนะครับ
จ้า <laughs>